และตอนนี้นะคะปอก็มาถึงที่นัดแล้วนะคะ ตรงเวลาเป๊ะเลย ได้ข่าวว่าเจ้าของร้านเนี่ยเขาไปอบรมหลักสูตรการนวดหน้าแบบกระชับ หรือว่าแบบ V shape มาด้วยที่บ้านปอนะคะ มีครีมเยอะมากเลย เขาบอกว่าทำเองที่บ้านได้ด้วย แล้วถ้าทำบ่อยๆเนี่ยสวยแล้วหน้าผอมแล้วไม่ต้องเจ็บตัวด้วย อยากรู้ตามปอเข้ามาเลยค่ะ อ้าวคุณจินนี่ สวัสดีค่ะ ค่ะคุณผู้ชมเนี่ยค่ะ คุณจินนี่นะคะ ที่ปอนัดไว้ เดี๋ยววันนี้เนี่ยคุณจินนี่เนี่ยจะมาบอกเคล็ดลับนะคะ วิธีการนวดหน้าให้เป็น V shape ด้วยตัวเองไม่ยากเลยค่ะ
ค่ะด้วยความที่เจนนี่เองนะคะ เป็นคนที่กลัวเจ็บนะคะ แล้วก็เป็นผู้หญิงก็ห่วงความสวยความงามเจนนี่ก็อยากจะมีหน้าเรียวเล็กแบบ V shape โดยที่แบบไม่ต้องพึ่งศัลยกรรม แล้วเจนนี่ก็ไปค้นพบนะคะ วิธีของการนวดหน้ายกกระชับแบบเฉพาะเลยเจนนี่ก็เลยไปติดต่อกับคนที่ train โดยตรงก็ให้เขามาสอนเจนนี่โดยเฉพาะเลยค่ะ ก็คือขั้นตอนแรกของการทำ V shape นะคะ ก็คือจะทำให้บริเวณช่วงคางเรียวขึ้น แล้วก็คือจะดึงบริเวณตรงนี้ให้มาเก็บตรงที่อยู่หลังหูนะคะ แต่คือถ้าเราทำเองที่บ้าน เราก็ใช้มือของเราวางภาพลงไปได้ แล้วก็ทำได้เหมือนกัน ขั้นตอนต่อไปนะคะ พอหลังจากที่เราทำบริเวณกรามเสร็จแล้วเราก็จะทำให้ที่บริเวณโหนกแก้มนะคะ แล้วก็จะเก็บกล้ามเนื้อขึ้นไปที่บริเวณเดียวกัน แล้วก็จะทำบริเวณตรงนี้จนถึงบริเวณรอบดวงตาด้วย แล้วหลังจากนั้นเราก็จะกระตุ้นกล้ามเนื้อรอบดวงตาโดยการที่เอามือหมุนวนที่บริเวณดวงตา เพื่อในการลดริ้วรอยช่วงบริเวณหน้าผากก็คือจะเอามือลูบขึ้นหน้าผาก ตรงนี้ก็คือจะใช้แรงที่น้ำหนักเยอะนิดนึงแล้วคือเราต้องทำสองข้างให้เป็นสม่ำเสมอด้วยแต่ถ้าทำเองที่บ้านเราก็ทำวิธีเดียวกันได้เลย โดยการปรับลักษณะการตั้งมือเท่านั้นเอง
ไงคะพี่ได้ดูหรือเปล่า อย่าลืมนะปอกลับไปนะคะ ต้องไปทำวิธีการนวดหน้าแบบกระชับให้ปอด้วย วันนี้สบายแล้วก็รีแลกซ์มากๆเลยนะคะ ต้องขอขอบคุณคุณจินนี่มากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยที่มาสอนวิธีการนวดหน้าให้กับสาวๆนะคะ สวยด้วยตัวเองที่บ้านได้ด้วย เดี๋ยวไว้ปอลองไปนวดหน้าแบบกระชับดูแล้ว ลองมาให้คุณจินนี่ดูว่าปอทำถูกวิธีหรือเปล่า ขอบคุณมากๆเลยค่ะ